โอ้ยสมงามแท้เนาะบัดนี้ เห็ดเด้อจ้ะเห็ดเห็ดเด้อค่ะเห็ด
โอ้ยนี่พี่เอิงซุ่มหนึ่ง
หลายโพด
โอ้ยเหยียบมันแล้วตอนนี้พูดโอ้ยพูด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 
โอ้ยอย่าเหยียบมันหลาย
ว่าขอยเหยียบเห็ด ไม่ไงเอ้ย
โอ้ยสมาหลายแท้ มองได้ดอกใหญ่ๆแน่
ขี้ขันเก็บ
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งนี่นี่นี่ดอกใหญ่อยู่เอก
เอากรรไกรตัดเอา
เออ
เห็ดเข็มนี่แซ่บเพื่อนก็เห็ดปวกเห็ดปวกไงได้เพื่อน
แมน หอมเลยแล้วนี่หมกนี่ ปลาสมาหลายแท้
เอาเอาเด็กน้อยมาเก็บ
เก็บบ่เป็นเลยบัด
นี่ยุ่มนี่ยุ่มนี่แห้งไงนี่
โอ้ย
โอ้ข่อยก้มบ่ลงข่อยก้มบ่ลง
กินข้าวอิ่มเด้เนาะ อย่าขี้ดินไรเนาะ อืม
เก็บเห็ดครับ
เก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้นี่ เดี๋ยวต้องเอากรรไกรตัดขามัน
โอ้หลายโพด
ข่อยเห็นครูต่อมยังมาข่อยว่ามันครูบ่อย เราหุ่นใหญ่คักเนาะ
เออเออเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดเด้อจ้าเก็บเห็ดมาทำแม่มาทำแม่บอกผู้ผา สองล้อกะ ล้อละห้าร้อย เอาหมองใหญ่ๆพุ่นมองพุ่น อืมมองหันนั่นนี่นี่ใหญ่นี่นายนี่ เออนี่มองนี่ใหญ่ใหญ่ว่ะ
โอ้ข่อยก้มบ่ลง
นี่นั่นนั่นน่ะ
ฮะ
มามามา มาเก็บเห็ด
วีซ่าได้ล่ะเจ้วีซ่าได้ล่ะนี่
วิซ่า
วีซ่าได้
วิซ่าเก็บเห็ดนี่ล่ะ
บ่แม่นจะเอาไปวีซ่าได้ เออเออไปรถ
เออนั่นล่ะนั่นงาม
เอาไปบ่ถือวีซ่ายากอีกเด้
เออ อืม
ไอ้เรื่องของกูเลยกูทำแค่ไหน
เก็บเห็ด เก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นไหม
ไปเลย
เฮ็ดหยังครับ
เห็ดปวกไก่น้อย
โอ้โห โอ้มันไงเอา
นี่ละอ่ะไปเก็บเห็ด เอาเก็บนั่นนั่น
แม่นไหมบ่ครับนี่
นี่เปิดเปิดเปิดมองสูงสูงอ่ะลูก
มาให้ให้เขากล้องให้เหรอ
อ่าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว วีซ่ายังนี่
อ่าเก็บเก็บลูกเก็บ
บ่เออไปไปไปสอบมาสอบมาไว้แต่ที่อยู่บ้านพัก
เก็บลูกเก็บหลายโพดเออเอาเอาดอกใหญ่ๆมาแน่เด้อลูก
มันมีซ้ำนี่ครับ
รถขั้นคู่พี่นั่นแหละ
เออนั่นนั่นเหยียบปั๊บเหยียบ
โอ้ ยพวกคู่ฟ้าเหยียบเห็ด
อืม
เอ้ยขอโทษครับ
เปิดเปิดเอานั่นนั่นมันโด่งโด่งขึ้นนั่นลูก
กินดีบ่เฮ็ดแบบนี้
เออนั่นน่ะเปิดใบไม้
มาเถอะขอโทษด้วยลูกเอ้ย
อืมอืม
เกิดมาซะ
เฮ้ยอิหยังนี่
กี่กระกืออย่าไปเห็ดมันอ่ะ
ผมเฮ็ดบ่
มัน มันดอกน้อยก็จริงมันก็สิแซ่บคือเห็ดเข็มทองเฮาล่ะ
อุ้ยหู
ก็เคยกินน้อหมกนั่นเอาเอาผู้ฝากเก็บซอยกันลูก
บ่ครับบ่เก็บครับบ่ยังครับผมเบิ่งก็ได้ ไม่หมกบ่ครับ
พักกันได้กินข้าวบ่ละมื้อนี้ซุมื้อนี้
แม่
กินก๋วยเตี๋ยวครับข้าวเบิด
ต้องหารเบิด ฮะ
ข้าวเบิดกินก๋วยเตี๋ยว
เออมีอยู่มี
คือเป็นหยัง
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
อยู่
เออ
เรากำลังหุง
ฮะ ไปขายมื้อใดแข่งกับกำหงนี่
อืม นี่นี่นี่ผู้ป้า นี่
โอ้ครับสิ
ยกรถเดียวนี่นี่
เราสิด่าไปซะวีซ่าเราอยู่เด้อครับ
อืมบ่ยากดอก ดอกใหญ่ๆเอาดอกใหญ่ๆนั่น
กินไปบ่เฮ็ดเบื่อมัน
ตัวใดหน่อยก็อย่าเอา
เอาไว้เลยครับ
เออ
เสียดายเนาะเฮ็ดเบื่อนี่ครับปีหนึงมีเทื่อหนึง
นั่นมองพุ่มน่ะ ยายกลมบ่ลงซื่อๆกี่ข้าวอีมันเสียแตก
เฮ็ดนั่นนี่โอ้ยเหยียบเห็ด
ใช่ครับ
ตี
ตามมันตัวใดเหยียบอย่าเอาเลย
เฮ็ดจังนี้เอามา
เออนี่ล่ะน้ำผู้ไฟ
เอามาบ้าเอากระตากมา กระตากระตา
พูนพูนไปเฮ็ดเก็บในอันภูมิใหม่
เป็นได้ไอ้ปีเตอร์ไปหยัง
โอ้ก็ที่จังซั่นแหละครับ เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนมาแล้ว
โอ้
โอ้สิ่งที่ที่หลายแต่ว่า
มันก็มากินเลยลูก
เฮ็ดบ้านเฮ็ดงานเฮ็ดเรือนเฮ็ดให้เป็นสร้างบ่
ก่อนด้วยครับ เฮ็ดเป็นลมพัดพังด้วยครับ
นี่นี่นี่อยู่ในนี่ก็มีนี่ขาวจันพรานอยู่
ผ้าอยู่ขาวเลย นี่ผ้าอยู่ขาว
ป้าดสมาคักแท้ ทั้งนี้เด้อพี่น้อง
ไปปล่อยพังเลยครับ
สมาหลายแท้ แม้ทั้งนี้หลายแห้ง โอ้
กินได้บ่ล่ะครับนี่
ไปไหนนายกผู้ใดดังในทางบันเมืองแก้นบันแดง
กินได้
นายนายครับ
นายกนายคือไผ
ผมนี่ครับต้องการโรงเรียนอยู่ที่เรื่องครับ
โอ้
ท่านสวีท่านสวี
ดังดังคักบ่
เงินครับ
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
กินเฮ็ดครับ กินมันกินมัน
โอ้ยมีไงเอ้ย หมอมาสู่ข่อยกินเด้อมื้ออื่นเด้อ
กะมองต้อนแรกนี่ล่ะ
ต้องไปล่าง
อยู่แถวนี้
อืมพูนทั้งนั้นงามเจ้าล่ะ มันสิล่างได้บ่ มันดอกน้อยพี่ทั้งนี้งามเจ้าล่ะนี่ในไตนี่
หน่อยนะครับ อะไรอยู่โคนเลย
นี่แม่นเบิดตัวนี่ เป็นเพิ่งๆเลย
นี่เด้อซุมหนึ่งไม่ไง
อืม
ไปเลยครับ
ไปไปขอบใจหลายๆนี่มองนึง
ผมนี่ก็ยังกัน
โอ้ยนี่แห้งข้างเอกเอ้ย
โอ้ย
ถ้าบ่ดอกใหญ่ๆให้เก็บแน่เนาะ นี่ดอกซ้ำนี่ ตัวนี้ผัดเฮ็ดพี่เบื่อ
เอ้ยสิเก็บบ่ได้
กินข้าวอิ่มเด้พุงสิแตก โอ้หลายโพด ไปมองด้วยเอกเลย
โอ้ยไปบ่ล้างดอกข้างๆ
ตัดแต่เอาแต่ขามัน
มาดอกมัน
เออเอาแต่ดอก นี่ภูมินี่ก็งาม ก็อันเฮ็ดใหญ่นี่เอื้อยอันนี้น้ำอยู่อันนี้เฮ็ดมันน้อย นี่ยุ้มแน่นี่ยุ้มแน่นี่
นี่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 
เออตอนนั้นน้อยแห้ง
โอ้ย
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเฮ็ดใหญ่มันสิขึ้นแถวนี่ละ นี่ตัวนี้ใหญ่กว่านี่นี่นี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
โอ้ยงามงาม ตาเป็นก่อนเลย
เฮ็ดมันขึ้นเมื่อไหร่
อืม
โอ้ไปปดีแกงเลย
บ่ ข้าน ต้องค่อยๆแล้วก็เอากรรไกรหนีบหนีบหนีบ
โอ้ย
อืม
เอากูได้เป็นยัง ไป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 
ป้าป้า หลายโพดว่าให้มันเป็น
เห็ดปวกไก่น้อย
อืม ไป เดี๋ยวผู้ส้มไว้ได้หลายเติบ ไปตัดขาก่อน ค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดี